ผลต่างกำลังสองนะครับ ให้ a และ b เป็นจำนวนที่ไม่เท่ากับศูนย์คำว่าจำนวนที่ไม่เท่ากับศูนย์ก็ อาจจะอยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้นะครับ ทศนิยม หรือว่าอยู่ในรูปของ กลนก็ได้นะ ถ้านักเรียนเห็นอย่างนี้นะครับ นะเวลาอ่านเราก็จะอ่านว่า a ยกกำลังสอง a นี่เป็นฐานของ เลขยกกำลังส่วนสองนี่คือเลขชี้กำลังนะครับ a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสอง นะซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ในวงเล็บ a บวก b คูณด้วยในวงเล็บ a ลบ b สังเกตเครื่องหมายตรงนี้นะครับจะต้องเป็นลบเสมอนะครับเราถึงจะเรียกว่าผลต่าง นะ คำว่าผลต่างกำลังสองก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็คือ เครื่องหมายลบนี่แทนคำว่าผลต่างนะครับกำลังสองก็คือตัวหน้า กับตัวหลังเนี่ย หรือจำนวนหน้ากับจำนวนหลังนี่ต่างก็ยกกำลังสอง ตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะดูข้อหนึ่งนะครับ x ยกกำลังสองลบเก้า นี่นะครับจะเห็นว่าจำนวนข้างหน้านี่ยกกำลังสองแล้วแต่ว่าจำนวนหลังนี่ยังใช่ไหมครับ เราก็ เขียนเก้าในรูปเลขยกกำลังสองให้ได้ซึ่งเขียนได้ก็จะเป็นสามกำลังสอง ดังนั้น จากตรงนี้นะครับที่ครูวงเนี่ย เวลานักเรียนเขียนก็จะออกมาเป็น x กำลังสองลบสามยกกำลังสอง ก็จะออกมาเป็น x บวกสามในวงเล็บคูณด้วยในวงเล็บคือ x ลบสามนั่นเอง นะ แต่ตรงนี้เวลาเขียนเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าก็ เขียนเหมือนกับ ข้างบนนี้ถูกไหมครับเขียนเหมือนกัน อันนี้คือตัวหน้าคือฐานอันนี้คือตัวหลังคือฐานเหมือนกัน นำมาบวกกันแล้วก็นำมาลบกันนะครับ ข้อสองนะครับ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบสิบหก จะเห็นว่าถ้าเขียนอย่างนี้นะครับ x นี่ยกกำลังสองแต่สี่นี่ไม่ได้ยกกำลังสองนะครับเราต้องทำ จำนวนหน้าหรือตัวหน้าทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูปกำลังสอง ก็สี่ก็จะเขียนได้เป็น สองยกกำลังสอง ก็คูณกับ x กำลังสอง ส่วนสิบหกก็คือสี่ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ จะเห็นว่า เลขชี้กำลังเท่ากันคือเป็นสอง ดังนั้นเราสามารถเขียนแทนได้ด้วยเป็น สองคูณ x แล้วทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้ เป็นสมบัติของเลขยกกำลังนะครับแล้วก็ลบสี่ยกกำลังสอง ก็จะแยกได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกสี่คูณด้วยในวงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบสี่อันนี้ก็ เหมือนกับข้อที่หนึ่งต่อไปข้อสามครับ ห้าครับ ถ้าเราเขียนในรูป ยกกำลังสองก็จะเป็น square root ของห้าทั้งหมดกำลังสองคือตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปคูณกับ x กำลังสอง นะครับ ลบ y y ถ้าเขียนในรูปยกกำลังสองก็ต้องเป็น square root y แล้วทั้งหมดกำลังอะไรครับสอง จะเห็นว่าตรงนี้เลขชี้กำลังเท่ากัน ก็จะเป็น รากที่สองของห้าคูณกับ x แล้วก็ทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง ลบนะครับรากที่สองของ y ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เขียนในลักษณะเดิมเป็นในวงเล็บ รากที่สองของห้า x บวกรากที่สองของ y คูณด้วย รากที่สองของ ห้าคูณ x ลบรากที่สองของ y ในข้อสี่นะครับ แปด x ยกกำลังสองลบ เก้า y อ่า x นี่ยกกำลังสองแล้ว แต่แปดนี่ยังไม่ยกกำลังสอง แปดเนี่ย เราก็มาเขียนเป็น สองรูทสองนะ ทั้งหมดยกกำลังสอง นะไอ้ส่วนนี้นะครับเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแปดนะครับ แล้วก็คูณกับ x กำลังสองลบ เก้าก็คือสามยกกำลังสองก็มาเขียนเป็นตรงนี้ ส่วน y ก็มาเขียนเป็นรากที่สองของ y จะเห็นว่าเลขชี้กำลังเท่ากัน เราก็มาเขียนเป็นสองรูทสองคูณ x ออกมาอย่างนี้ ทั้งหมดกำลังสอง ลบ อันนี้ก็จะเป็นสาม รากที่สองของ y ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เป็นสองรูทสอง x บวกสามรูท y คูณในวงเล็บสองรูทสอง x ลบ สามรูท y นั่นเองนะครับ โดยความหมายก็ไม่ได้ยาวนะครับสำหรับผลต่างกำลังสอง ก็ให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจ